แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือน ตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มซะด้วยซ้ำไป พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ลำตะโคงไหลผ่าน ด่านช้างบรรพกาล งานประเพณีหลากหลาย มากมายกสิกรรม วัฒนธรรมรุ่งเรือง คูเมืองในอดีต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน สถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาด้วยความยินดียิ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หมู่ที่สี่ บริเวณส่วนราชการอำเภอบ้านด่าน ภายใต้การบริหารงานโดย นายบุญเลี้ยง บูงาในเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านวิสัยทัศน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน จัดการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิตภายใต้แนวคิด หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์จัดการศึกษาพัฒนาอาชีพ ปรัชญาการศึกษาคือความเจริญงอกงามของชีวิตศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน บริหารงานโดย นายบุญเลี้ยง บุหงาในเมือง ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูจำนวนสองคน พนักงานราชการจำนวนสิบสี่คน ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชนจำนวนสามคน และเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์จำนวนหนึ่งคน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน มีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลในความรับผิดชอบสี่แห่งดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลบ้านด่าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลปราสาท ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลวังเหนือ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลโนนขวาง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน เป็นสถานศึกษาที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนสู่สถานศึกษามาโดยตลอด โดยมุ่งเน้นให้นักศึกษาและประชาชน มีหลักคิดและแนวปฏิบัติ มีภูมิคุ้มกันตัวเอง พร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงในทุกสถานการณ์ จนได้รับการประกาศเป็นสถานศึกษาพอเพียงของกระทรวงศึกษาธิการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันรายงานผลการดำเนินงาน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ดังนี้ หนึ่ง ด้านบุคลากร หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้บริหาร มีการปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นแบบอย่างที่ดี มีเหตุผลในการครองตน ครองงาน มีความพอประมาณในการดำเนินชีวิต มีภูมิคุ้มกันที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ทั้งทางด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ การบริหารงานทั่วไป และงานบุคคล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินการขยายผล การขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาอื่นๆ ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่าย หน่วยงานภายนอก มีความสัมพันธ์อันดี และเป็นที่ยอมรับของชุมชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานอื่นๆ ดำเนินการบริหารจัดการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และนวัตกรรมที่ดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปประยุกต์ใช้และเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ
สวัสดีครับ ผมนายบุญเลี้ยงบุงหาในเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวปฏิบัติในการบริหาร มีการบริหารสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางด้านนโยบายและการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง เป็นเหตุเป็นผลพอประมาณ ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในใช้ในการใช้ความรู้ ควบคู่คุณธรรมในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา นอกจากนี้ยังได้ขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานสู่สถานศึกษาอื่น และชุมชน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่ครูบุคลากร โดยคณะกรรมการสถานศึกษา มีบทบาทให้การสนับสนุนส่งเสริมสถานศึกษาในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประชุมปรึกษาหารือ เพื่อหาแนวทางในการส่งเสริม กิจกรรมการเรียนรู้ของครูผู้เรียน ส่งเสริมการจัดโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อให้สามารถพัฒนางานและจัดการและจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการบูรณาการ องค์ความรู้เข้ากับสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับการใช้คุณธรรม ในการดำเนินชีวิตให้กับผู้เรียน พร้อมทั้งมีการพัฒนาตนเองและเพื่อนผู้เรียนที่เป็นแกนนำอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนแกนนำมีความรู้มีความเข้าใจเห็นคุณค่า ของการอยู่อย่างพอเพียง สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา ขยายผลสู่ชุมชน ร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟู รักษาวัฒนวัฒนธรรมอันดีงาม ให้อยู่ควบคู่สถานศึกษาและชุมชนอย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ
หนึ่งจุดสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ถ่ายทอดประสบการณ์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครู และระหว่างครูกับผู้เรียน ทำให้เกิดการบูรณาการ สาระการเรียนรู้ ควบคู่ไปกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีจิตสำนึกที่ดี และปฏิบัติตนต่อความเป็นพลเมืองที่ดี ต่อสังคมพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย และสถาบันหลักของชาติ มีการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม รูปแบบ และวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนรู้ และสามารถเผยแพร่ในวิธีการที่หลากหลาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันดีจำปาทอง พนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศนตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน มีความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ที่พระองค์ท่านได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้พวกเราได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ในฐานะที่ดิฉันเป็นครู ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยนำหลักคิดของ สอง สาม สี่ สาม สี่ คือ เงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม สาม หลักการความมีเหตุผล ความพอประมาณ มีภูมิคุ้มกันที่ดี และ ไปสู่สี่มิติอันประกอบด้วยทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม สาม ศาสตร์การพัฒนา สี่ พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบ นำมาถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีความพอเพียง มีความพอประมาณ รู้จักประหยัด รู้จักอดออม สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม
หนึ่งจุดสาม นักศึกษา นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน มีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเห็นผลและคุ้มค่า เกิดศรัทธาในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เห็นได้จากแกนนำนักศึกษาที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ เช่น การทำเกษตรตามวิถีพอเพียง การทำบัญชีครัวเรือน และยังสามารถขยายผลสู่ครอบครัว ชุมชน โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคคล และกลุ่มบุคคลอย่างต่อเนื่อง
ครับสวัสดีครับกับผมนายนิคมจุมเจตนักศึกษาระดับม.ปลายศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน เป็นนักศึกษาแกนนำของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านกับผมได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการจัดสรรเวลาในการประกอบอาชีพ เพื่อให้มีเวลาในการทำกิจกรรมที่ตนเองรักโดยที่ไม่ขัดต่อเวลาเรียน และทั้งเป็นการฝึกฝนตนเองให้รู้จักใช้เหตุผลในการวางแผนในการทำงานต่างๆ อีกทั้งได้ยึดหลักการพึ่งพาตนเองและความพอเพียงเป็นพื้นฐานสำคัญ อีกทั้งได้เล่าเรื่องราวความรู้ที่ได้รับจากฐานความรู้ต่างๆของสกรระดับอำเภอบ้านด่านนำมาเล่าให้ครอบครัวทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเกิดความใกล้ชิดอบอุ่นมากขึ้นขอบคุณครับ
หนึ่งจุดสี่ คณะกรรมการสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสนใจ เห็นคุณค่า ศรัทธา และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาส่วนใหญ่ เป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่อง ให้เป็นบุคคลต้นแบบด้านความพอเพียง และคอยส่งเสริม สนับสนุนสถานศึกษา ในการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา ให้ข้อเสนอแนะความเห็นชอบในการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์
สวัสดีครับ ผมกับผมนายจตุรงค์วงศ์ทองเจริญ ประธานกรรมการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน เป็นประธานกรรมการสถานศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านผมได้นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการจัดสรรเวลาในการประกอบอาชีพ เพื่อให้มีเวลาในการทำกิจกรรมที่ตนเองรัก และทั้งเป็นการฝึกฝนตนเองให้รู้จักใช้เหตุผลในการวางแผนในการทำงานต่างๆ อีกทั้งได้ยึดหลักการพึ่งพาตนเอง และความพอเพียงเป็นพื้นฐานสำคัญ อีกทั้งได้เล่าเรื่องราวความรู้ที่ได้รับจากฐานความรู้ต่างๆ ของสกรระดับอำเภอบ้านด่านนำมาเล่าให้ครอบครัวทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเกิดความใกล้ชิดอบอุ่นมากขึ้นครับ
สอง ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ สองจุดหนึ่ง อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน มีการบริหารจัดการอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกของสถานศึกษา โดยให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประสานงานกับชุมชน เผยแพร่ข่าวสาร ตลอดจนให้ชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ เข้ามาใช้ประโยชน์ มีส่วนร่วมในการสนับสนุน ดูแล และรักษาพัฒนาอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด เรียบร้อย ร่มรื่น ปลอดภัย เหมาะแก่การเรียนการสอน และมีผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน สองจุดสอง แหล่งเรียนรู้ ฐานเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ที่สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา ได้ดำเนินการจัดฐานเรียนรู้ทั้งหมด สาม ฐาน ดังนี้ หนึ่ง ฐานปุ๋ยหมัก สอง ฐานบัญชีครัวเรือน สาม ฐานการปลูกหมาก โดยมีครูเป็นวิทยากรรับผิดชอบประจำฐานการเรียนรู้ ซึ่งสามารถอธิบายข้อมูลต่างๆ ประโยชน์จากฐานการเรียนรู้ และจัดทำสื่อการเรียนรู้ ทั้งการถอดบทเรียน แผนการจัดกิจกรรม แผนการเรียนรู้ รวมถึงสื่อต่างๆ ประกอบในฐานการเรียนรู้ที่จัดขึ้นในแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประเมินฐานการเรียนรู้ หลังการเรียนรู้ เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สาม ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก สามจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน มีการวางแผนการสร้างเครือข่ายในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการรับสถานศึกษาอื่น เข้ามาศึกษาดูงาน แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำตำบลในเขตอำเภอบ้านด่าน ซึ่งสถานศึกษาสามารถบริหารจัดการรองรับการเข้าศึกษาดูงานจากสถานศึกษาอื่น โดยไม่มีผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา มีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก สามารถบริหารจัดการการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ สามารถเป็นพี่เลี้ยง พัฒนาสถานศึกษาอื่น ให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง หรือพัฒนาหน่วยงาน ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่ายต่างๆ ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ ได้รับการยอมรับและเห็นผลสำเร็จเชิงประจักษ์ ทำให้ชุมชนไว้วางใจในการสนับสนุน ส่งเสริม และเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง สามจุดสอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัดและหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อร่วมสนับสนุนในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาสู่ชุมชน มีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงาน ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับการสนับสนุนการประสานงานอย่างดี หน่วยงานให้การยอมรับและร่วมมือกับสถานศึกษาในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งภายในสถานศึกษาและสู่ภายนอกสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน สามารถบริหารจัดการและจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนสามารถเป็นแบบอย่างแก่สถานศึกษาในชุมชนและหน่วยงานอื่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้คำปรึกษา อำนวยความสะดวก และเป็นพี่เลี้ยงให้กับหน่วยงานอื่นๆได้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่าน ขอขอบคุณคณะกรรมการที่รับชมและรับฟังเป็นอย่างสูง หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยและน้อมรับคำติชมไว้ณที่นี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ